นี่ครับผมนี่แหละครับ วัตถุดิบในสวนครับพริก กำลังดกเลย ขึ้นเต็มเลยครับบักเขือก็ขึ้นครับบักเขือก็ขึ้นหลายขึ้นทุกต้น นะครับทั้งที่กับพริก ครับขึ้นเต็มเลย นี่ข้าว ต้นบักพร้าวเขาจะได้ปลูก นะครับพริก กลุ่มแซ่บๆเลยครับนี่ กินกับกะปิกับก๋วยเตี๋ยวด้วยครับนี่พริกหนุ่มห้อง หญ้าก็ขึ้นหลาย นี่ก็ยางหน้านี่ปลูกไปแล้วก็ขึ้นคือเก่าแล้วครับ โอ้ยหญ้าโลกหลายครับทั้งที นี่ครับ เก็บไปหลายแล้วครับเก็บหมากแดงหมากหยังไปหลายแล้วหมากเขียวก็เก็บไป มันนี่ก็เป็นกล้วยครับอยู่ทั้งขั้นคู่ นี่ครับ อันนี้บ่อกุ้ง บ่อกุ้ง ครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันไหมครับผม